ของคุณสุภรณ์อัตถาวงศ์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกนะครับก็พูดถึงกรณีที่นายธนาธรเนี่ยออกมา กล่าวหาแล้วก็พูดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปัดตกร่างพรบยกเลิกการเกณฑ์ทหารแบบบังคับว่าเป็นการเปิดประตูก้าวแรก เป็นการปิดประตูก้าวแรกการปฏิรูปกองทัพนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณสุภรณ์ก็บอกว่าเข้าใจว่าเป็นนโยบายของพรรคอนาคตใหม่ณขณะนั้นแต่ว่านายธนาธรต้องเข้าใจด้วยว่าการเกณฑ์ทหารในไทยเนี่ยยังมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าถือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนในเรื่องของการช่วยปกป้องประเทศและแม้ว่านายธนาธรจะมองว่าประเทศไทยจะไม่มีการสู้รบเกิดขึ้นแต่ก็ยังต้องมีการปกป้องตามแนวชายแดนรวมถึงภารกิจด้านอื่นๆอย่างเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเรื่องของการค้ามนุษย์ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าที่ของทหารที่ทำหน้าที่พร้อมยืนยันนะครับว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นตามที่นายธนาธรแล้วก็สสจากพรรคก้าวไกลกล่าวหาเป็นการกล่าวหานายกอย่างไม่เป็นธรรมเพราะว่านายกไม่เคยไปก้าวล่วงหรือว่าแทรกแซงการพิจารณาหรือว่าลงมติในร่างพรบฉบับใด ที่พิจารณากันในสภาทั้งสิ้น นอกจากนี้เนี่ยนะครับที่ นายธนาธรบอกว่าการปฏิรูปกองทัพให้เป็นกองทัพที่อยู่ใต้รัฐบาลพลเรือนเคารพสิทธิมนุษยชนทหารชั้นผู้น้อยได้สวัสดิการที่เหมาะสมใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้นั้นเรื่องนี้นะครับคุณสุภรณ์ก็มองว่านายธนาธรเนี่ยไม่ควรมองให้ร้ายกองทัพเพราะว่าที่ผ่านมากองทัพก็ได้ทำงานให้กับบ้านเมืองมาโดยตลอดและดูแลทหารอย่างเป็นอย่างดีอีกทั้งการใช้งบประมาณต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทัพหรือว่าหน่วยงานด้านอื่นๆพลเอกประยุทธ์ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ทำให้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรมแล้วก็ยังสั่งการในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยให้ไปดูเรื่องของสวัสดิการแล้วก็ความเป็นอยู่ของทหารชั้นผู้น้อยอย่างดีที่สุดแล้วก็ทิ้งท้ายเนี่ยนะครับบอกว่าจากที่ได้เห็นนายธนาธรแล้วก็พวกตลอดจนสสพรรคก้าวไกลหลายๆคนเนี่ย พูดแสดงความคิดเห็นในลักษณะกล่าวหานายกที่ไม่เป็นจริงตอนนี้เนี่ยได้ให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมเนื้อหาทุกอย่างทุกเรื่องราวที่นายธนาธรกับพวกได้กล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีที่เป็นข้อความอันเป็นเท็จแล้วก็มีการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียนะครับก็เห็นว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะให้ดำเนินการตามคดีแบบให้เข็ดหลาบใช้คำพูดนี้เลยนะครับให้เข็ดหลาบให้หยุดก้าวร้าวดัดนิสัยเสียบ้าง
อืม นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะทางกองทัพบก